เดี๋ยวอาจารย์ขอเลขให้ขอเลขทิพย์ยานทิพย์กับองค์พ่อพญานาคราชดวงเศรษฐีให้ทุกคนก่อนนะครับนี่สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยอำนาจบารมีองค์พ่อพญานาคราชดวงเศรษฐีวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอเลขทิพย์เลขที่จะออกในวันนี้คือวันอังคารนะเลขที่จะออกในวันนี้คือวันอังคารเลขกำลังวันอังคารที่จะนำโชคนำลาภและเป็นตัวเลขที่จะให้โชคลาภให้ลูกหลานมีเงินมีทองในวันนี้เลขตัวไหนที่จะออกก็ขอให้ไหลออกมาไหลออกมาวิ่งออกมาเป็นตัวเลขที่จะนำโชคลาภให้ลูกหลานมีโชคลาภในวันนี้ด้วยเถิดสาธุนี่รอก่อนทุกคนรอก่อนเลขกำลังเดือดปุ๊บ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 นะกำลังเดือดที่จะให้โชคแล้ว นะ วันนี้ก็รอก่อนนะครับทุกคนเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็นะฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับทุกคนนะ ว่าใครกดเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรารอก่อนนะเลขเรารอกันสักหน่อยนะช่วงนี้เข้ามาแล้ว 3-4 วันติดเลยนะเลขเราเนี่ยวันนี้ถ้าท่านรวมๆก็ วันนั้นวันมีอาจารย์เว้นที่จะไม่ได้มาไลฟ์สด1วันเนาะก็ถือว่าเลขเราเข้ามาทั้งหมดนี้3วันแล้วนะ3วันติด4วันติดแล้วแล้วก็มาวันนี้จะเป็นยังไงขอเทวดาเปิดให้ได้มีโชคอีกเนาะอ้าวทุกคนโชคลาภมาแล้วโชคลาภมาแล้วเตรียมลุ้นเตรียมลุ้นเตรียมลุ้นนะทุกคนว่ามันเป็นเลขอะไรมาดูกันแชร์หน่อยเร็วนี่ทุกคนมาดูซิเลขออกมาแล้วปู่พญานาคราชดวงเศรษฐีให้เราแล้วมาเข้ามาใกล้ๆยกกล้องเข้ามาใกล้ๆอีกยกกล้องเข้ามาใกล้ๆใกล้ที่สุดในโลกเลยดูหน้าอาจารย์คนหล่อๆนี่ มาทุกคนมาดู ทุกคนมาดูเข้ามาใกล้ๆเห็นตัวเลขไหมครับ ยกเข้ามาเลยยกเข้ามาเลยนี่ทุกคนเห็นไหมครับนะเลข องค์พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีให้มาแล้วให้มาแล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมใครเห็นแล้วใครเห็นแล้วใครเห็นแล้วกดหนึ่งใครเห็นแล้วกดหนึ่ง นี่ มันชัดไหม ชัดไหมทุกคน ชัดไหม เดี๋ยวมันเจอยังไม่เจอแสง 1 1 3 5 1 8 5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 นะครับ1 3 5 1 8 5อ้าว เดี๋ยวเราอาจารย์มาสรุปให้ก่อน เดี๋ยวอาจารย์มาสรุปให้ก่อนนะ1 3 5 1 8 5 1 3 0ครับ1 3 0 2 4 8 1 2 4 8นะครับเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้แป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์สรุปให้แป๊บหนึ่ง นะ สรุปเลขให้แป๊บหนึ่งครับ สรุปเลข เดี๋ยวจะสรุปช่องเลขให้ทุกคนแป๊บนะครับรอกันก่อน เลขแนวทางฮานอยวันนี้ แนวทางฮานอยวันนี้ครับทุกคนแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเอาเป็นแนวทางนะครับเอาเป็นแนวทางเปิดโชคเปิดลาภแนวทางฮานอยวันนี้พบกันใครเห็นแล้วกดหนึ่งรัวๆกดหนึ่งรัวๆกดหนึ่ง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 นะครับใครเห็นแล้วกดหนึ่งหน่อยเดียว ใครเห็นแล้วกดหนึ่งกดหนึ่งครับใครเห็นแล้วกดหนึ่ง ใครเห็นแล้วกดหนึ่งครับนะ โชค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 รวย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 นะครับนะกดถูกใจหน่อยกดถูกใจหน่อย แคปหน้าจอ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  แนวทางฮานอยวันนี้นะครับ